สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับลุงกับป้านะครับสองคนนะครับจะ เดินทางนะครับ เดินทางไกลนะครับ วันนี้เรามีจุดหมายปลายทางที่บึงกาฬนะครับ วันนี้วันที่ 9 นะครับ 9 เมษายนนะครับ เราสองคนจะไป บึงกาฬนะครับ ไปดูการเดินทางของเรานะครับ จะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ ในการขับรถจาก กาญจนบุรีนะครับ ไปบึงกาฬ ตอนนี้ก็ 9 โมงกว่ากับ 10 โมงแล้วครับ เราเริ่มออกเดินทางจาก บ่อพลอยนะครับ บ้านเรานะครับ ไปบึงกาฬนะครับ ออกไปทางสุพรรณบุรีนะครับ สุพรรณบุรีอ่างทองนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูการเดินทางของเราสองคนนะครับลุงกับป้าพาตลอดครับ ไปครับทุกคน
สวัสดีครับ
เอาB7เต็มถังครับ
ครับผม 2,480 บาทครับพี่
เต็มถัง 2,000 เท่าไหร่นะ
2,480
เดินทางไปต่างจังหวัดแล้วครับพี่
ครับ
ครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับผม
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ไปครับทุกคนเดินทางต่อครับ เติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็ได้เสบียงมานิดหน่อยครับข้าวเหนียวหมูย่าง เราแยกเข้ามาถนน เส้นสองเนินนะครับเส้นที่ขึ้นทางไปทางเพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้ 12:49 น.ครับ เราออกจากบ่อพลอย 10 โมง เกือบ 10 โมงครับ3 ชั่วโมง ไปเรื่อย3 ชั่วโมงครับ เจ้าเข้าเลย
อืมเป็นช่องเฉพาะทาง
เจ้าช่องเลยอะ โอ้อันนี้ก็รถเพียบเลย นี่สูง
อืม
ป้ากินอะไรข้าวมันไก่ ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มปตท.ตรง ในเขตชัยบาดาลนะครับ ได้อะไรมา
ชามะนาวลาเต้
นี่อะไรอะ
นี่ลาเต้
ลาเต้ปั่นไม่ปั่น
ไม่ปั่น
ลาเต้อเมซอนสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว ครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยครับ ครับเลี้ยวซ้ายเข้า ถนนเส้น205นะครับแล้วก็ ขับตาม ถนนเส้น205ไปนะครับชัยภูมิขอนแก่นนี่ครับ คิดว่าน่าจะเริ่มเข้าเขตอำเภอเทพสถิตนะครับ อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ ครับทุกคนถนนช่วงนี้ก็น่าจะเนี่ยครับมีการปรับปรุงใหม่ขยายทางนะครับ เป็น สี่เลนนะครับ สรุปก็คือจะมีช่วง2เลนจากรามสุทธิมาไม่ไกลครับ ไม่กี่กิโลครับก็จะเป็นสี่เลนเดิมครับเนี่ยครับ นี่ทุกคนดูกังหันลมดู น่าจะเห็นชัดนะครับ
ไม่เห็น
ในกล้องตอนนี้อากาศมันขมุกขมัวหน่อยครับ แต่จริงๆแล้วโอ้สวยมากครับทุกคน นี่บนภูเขาบนแนวเขาจะมีต้นกังหันลมนะครับ โอ้เยอะมากครับนู้นเลยครับยาวไปทางด้านนู้นเลยครับ ตรงนี้สร้างสะพานอยู่เลย เดี๋ยว
เขาทำทางใหม่นะเนี่ยเขาเจาะหินใหม่ทางเก่าไปอยู่ฝั่งโน้นนะ
อะ น่าจะ เมื่อกี้ที่เห็นนะ
อืม ยาวเหมือนกันนะ
ยาวเหมือนกัน
น่าจะมีมาตอนรถไฟวิ่ง
เท่เลย
อืม
สวยเลยอะ เริ่มเข้าเขตที่ราบสูงของจริงครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชัยภูมิ ตอนนี้เราก็มาถึงตัวอำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับชัยภูมินะครับนี่ครับนี่คือตัวอำเภอนะครับ ครับทุกคนช่วง เรามาถึงช่วงอำเภอ บำเหน็จนรงค์นะครับ ช่วงนี้ถนนก็จะเป็น2เลนนะครับ เป็น2เลนยังไม่ได้มีการปรับปรุงขยายเป็น4เลนนะครับ ก็จะขับช้านิดนึงครับ สี่แยกตรงนี้ก็เรียกว่าอะไรดี หนองบัวโคกครับ หนองบัวโคกเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ตอนนี้เราเข้าเขต ตัวเมืองชัยภูมิแล้ว
เฮ้ยหินหมอกขาวนี่เราก็ไปมาแล้วนี่หว่า
หมอหินขาว
เออ
หินหมอขาว โหทางตรงมากทุกคนดู ช่วงนี้ก็เป็นสี่เลนแล้วสรุปก็คือเราจะช่วง อำเภออะไรนะ บำเหน็จนรงค์ครับมาที่ หนองบัวโคกนะครับ ช่วงนั้นจะเป็นประมาณ10 กว่ากิโลครับ จะเป็นถนน2เลนนะครับ ก็คือยังไม่ได้มีการขยายเส้นทางครับประมาณ10 กว่ากิโลครับซึ่งก็รถก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับขับได้ครับพอขับได้ อันนี้เข้าเขตหนองบัวโคกนี่ก็จะเป็น4เลนแล้วสบายครับ 3:57 น.ครับ เราอยู่กันที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ เดินทางต่อ ตรงนี้เราตรงไปนะครับ ชัยภูมิอีก37 กิโลนะครับชัยภูมิ เลี้ยวซ้ายไปเพชรบูรณ์ได้นะครับตรงนี้ ช่วงอำเภอจตุรัสนะครับไปชัยภูมินะครับ ช่วงนี้ถนนก็เป็น4เลนนะครับเนี่ยทุกคน เป็น4เลนตลอดครับ ขับสบายครับ มีดอก ไม้ดอกคูณนะครับ กำลังออกดอกเหลืองสวยงามครับ อีกประมาณ30 กิโลครับถึง ตัวเมืองชัยภูมิครับ ครับตอนนี้เรา เข้าเขต อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ชัยภูมิเป้าหมายต่อไปเราก็จะเป็นขอนแก่นใช่ไหม ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มเข้าเขตนะครับยังไม่ถึงตัวจังหวัด ตรงนี้เป็นเขตชัยภูมิครับเย็นนี้น่าจะเจอฝนแน่ๆครับ พายุฤดูร้อนครับนี่ครับเขียวปือเลย ตอนนี้เราถึงทางแยกนะครับเนี่ยครับ คือถ้าเราตรงไปเราจะเข้าตัวจังหวัดชัยภูมิครับอีก4 กิโล แต่เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไป ขอนแก่นครับเนี่ยครับดูป้ายครับทุกคน นะครับตัวเมืองชัยภูมิเข้าไปด้านในครับ เราเลี้ยวขวานะครับ ไปขอนแก่นครับ ครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางเป้าหมายต่อไปครับขอนแก่นครับ ไปขอนแก่นทุกคนไปเดินทางต่อ ตอนนี้ 4 โมง 4 โมงกี่นาที
32
4:32ครับถึงชัยภูมิครับ ไปเดินทางต่อ อ๋อตรงนี้เป็นแยก
ไฟแดง
ที่ก่อนจะถึงตัวอำเภอแก่งคอครับทุกคน พอใกล้ถึงตัวอำเภอแก่งคอก็จะมีแยก เราแยกขวาไปขอนแก่นถ้าตรงไปจะไปแก่งคอกับออกหนองบัวลำพูได้ครับ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับขอนแก่น ตอนนี้เวลา 5:20 นาทีครับตอนนี้มันบรรยากาศจะครึ้มๆหน่อยครับ 5:20 นาทีที่ขอนแก่นน่าจะประมาณ6 โมงกว่า ไปขอนแก่น ทางช่วงนี้ก็จะมีการ ขยาย ทางนะครับน่าจะเป็น4 เลนนะครับเนี่ย แต่รถก็ไม่เยอะครับขับได้เรื่อยๆครับเส้นนี้ บางช่วงก็เสร็จแล้วครับ มีการขยายทางสร้างสะพาน สลับเป็นบางช่วงครับ เหลืออีกประมาณ70 กิโลนะครับถึงขอนแก่น เส้นนี้คาดว่าถ้าเสร็จสมบูรณ์น่าจะ ขับสบายครับ4 เลนแน่ๆครับเพราะตอนนี้กำลัง เริ่มมีการขยายเกือบตลอดเส้นทางแล้วครับ เหลืออีกกี่ชั่วโมงถึงภูสิงห์
5
5 ชั่วโมงกว่า
4 ชั่วโมงกว่าก็เป็น5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงตอนนี้6 โมง
5 ทุ่มอ่ะ
ประมาณ5 ทุ่มเราก็ว่าแวะ หาอะไรกินน่าจะถึงภูสิงห์ประมาณเที่ยงคืนครับ เที่ยงคืนเราคิดว่าจะเข้าไป นอนรอที่ทำการเลยเดี๋ยวดูกันว่าจะยังไง เจ้าหน้าที่อยู่ป่ะไม่รู้ ไปครับทุกคนไปต่อครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็มา ตัดกับถนน หมายเลข12นะครับ12ครับ เดี๋ยวเราเข้าถนนหมายเลข12ครับเลี้ยวขวาเข้าไปครับ ซึ่งเส้นนี้จะเป็นเส้นที่พาดระหว่างภาค ตอนออกของไทยนะครับภาคอีสานนะครับไปสู่ภาคตะวันตกของไทยครับทางด้านแม่สอดนะครับเส้นนี้ครับ วิ่งผ่าน ขอนแก่นนะครับ เพชรบูรณ์พิษณุโลกนะครับสุโขทัยครับ ไปตากแม่สอดนะครับนี่ครับเส้นนี้ ตอนนี้ 6:30 6:35ครับเรามาตัดเข้าสู่ถนนหมายเลข12
นู้นน่ะป้ายนู้นน่ะ
อ๋อนี่เข้าหมายเลข2ครับทุกคนตอนนี้เรา
ทางลาด AH12
นี่ครับเรามาเจอถนนเส้นมิตรภาพนะครับหมายเลข2ครับแล้วเราก็เข้าสู่ถนนมิตรภาพมาตรงนี้ ครับเส้นนี้จะขึ้นไปด้านเหนือของอีสานนะครับ
500 เมตร วิ่งตรงต่อไปยังถนนหมายเลข 2
นี่ครับ เส้นนี้จะไป อุดรครับ ผ่านน้ำพองน่าจะใช่นะคืออุบลรัตน์ นี่ครับเจอ
ต่อไปบนถนนหมายเลข 2 อีก 29 กิโลเมตร
มิตรภาพ ขับยาวเลยอ่ะ29 กิโลเหรอ
อืม
ตอนนี้เราถึง อำเภอน้ำพองนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ประมาณ1 ทุ่มนะครับเดี๋ยวเราแวะหา อะไรกินนะครับมื้อเย็นเลยนะครับอาหารตามสั่งง่ายๆครับ มาแล้วน้ำซุป ข้าวผัดกะเพราครับ ร้อนๆ ครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ ตอนนี้ ทุ่มครึ่ง อีกกี่ชั่วโมงถึง
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงครับก็จะถึงประมาณ 1 2 3 4 5 ทุ่มกว่า5
5 ทุ่มกว่า
ทุ่มเที่ยงคืนครับไปครับยาวๆเลยครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะนอนยังไงครับ เราจะนอนที่ไหนยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยวไปวัดดูข้างหน้าครับ ครับทุกคนเอาเดินทางกันต่อครับ อีก4 ชั่วโมง ถึงจุดหมาย ไป เดี๋ยวเราแยกขวาไปหนองหานไปกุมภวาปีนะครับนี่ครับตรงนี้ แยกออกจากถนนหมายเลข2ถนนมิตรภาพนะครับ ตรงนี้มันถนนเบอร์อะไรวะ2023ใช่ไหม ตรงนี้จะไปกุมภวาปีกับผ่านหนองหานนะครับ เราแยกออกจากถนนเส้นหลักแล้ว
ถ้าเราตรงไปนี้เราไปไหนหนองคายเหรอ
ใช่ไปอุดรนะ จากตรงนี้ไปอีกประมาณ
ต่อไปบนถนนหมายเลข 2023 อีก 9 กิโลเมตร
3 ชั่วโมงครับทุกคน 3 ชั่วโมงจะถึง ภูสิงห์นะครับเราน่าจะถึงประมาณ5 ทุ่มกว่าๆครับ ไปครับทุกคนไปต่อ
เมื่อยขนาดไหนดูเอาดูดิ เกาะไม่อยู่แล้วอ่ะเอาก้นจิ้มแก้วไปแล้ว
ลิงน้อย
ลิงน้อย
ลิงน้อยเมื่อยแย่ ครับทุกคนตอนนี้เรามาถึง อำเภอศรีวิไลนะครับน่าจะเป็นศรีวิไล นะครับ เหลืออีกประมาณ10 กว่ากิโลก็จะถึงภูสิงห์แล้วครับ ช่วงที่ผ่านมานี้เราไม่ได้เก็บภาพไปเลยครับเพราะว่ามันมืดมากครับ
สี่ทุ่ม 45
4:45ครับเหลืออีกประมาณ10 กว่ากิโลครับ เราจะถึง ที่ทำการ ภูสิงห์นะครับหินสามวาฬ ตอนนี้อยู่ในเขตของอำเภอศรีวิไลนะครับศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬครับทุกคน ไปครับไปต่ออีกประมาณ10 กว่ากิโล น่าจะถึงประมาณ5 ทุ่มครับทุกคน ไป
พี่อีกกิโลหนึ่งเลี้ยวขวา
นะ
อีกกิโลกว่าๆเลี้ยวขวา
อีกกิโลเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทบึงกาฬ 3007
นี่แหละ
อ๋อนั่นน่ะ โรงเรียนบ้านนาทรายครับทุกคนตอนนี้
นี่ไงหินสามวาฬ
อ้าวแล้วครับมาแล้วเจอป้ายแล้วครับ
ต่อไปบนทางหลวงชนบทบึงกาฬ 3007 อีก 9 กิโลเมตร
เป้าหมายของเราคือเราจะเข้าไปจอดรถนอนที่ภูสิงห์ครับ ไม่รู้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน เหลือกี่กิโลนะ
9
9 กิโล ครับตอนนี้เรามาถึงที่ภูสิงห์นะครับ ประมาณ 5:22 น.นะครับตอนนี้ น่าจะไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับเราก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเราจะจอดรถนอนตรงนี้นะครับตรงไฟสว่างนี่นะครับ แต่เช้าประมาณตีสี่ตีห้าเจ้าหน้าที่คงจะมานะครับนะครับ ตรงนี้มีไฟสว่างและมีห้องน้ำอยู่ด้านหลังนู้นนะครับ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนู้นนะครับ ตอนนี้ 5:30 น.เราออกจากบ้าน 9 โมง เราใช้เวลาขับรถ มาทั้งหมด13 14 ชั่วโมงครับ14 ชั่วโมงนี้ก็คือจอด แวะทำธุระบ้างจอด ซื้อของบ้างครับ14 ชั่วโมงพอดี โอเคครับราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน